เอาไปตากแดดดูครับ ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ถือว่าอนุโลมกันแล้วกันเพราะแบตไม่ดีนะครับแบตไม่ดี แบตไม่ดีไม่เป็นไรใช้ได้หมดนะ
เมื่อเช้าผมก็วัดได้สิบห้านะ
อ่า อ่าบางทีแบตมันยังไม่เก็บนะครับ
อันนี้แบตไม่เก็บ
เอาไม่เป็นไรอนุโลมเพราะว่าถือว่าต่อต่อครบถ้วนแล้วนะครับอันนี้ เดี๋ยวเราไหนๆเข้ามาแล้วเนี่ยพอพอมอบรางวัลแล้วนี่จะจะสอนวิธีต่อต่อหลอดไฟสักหน่อยดีกว่านะครับ คนไหน คือตอนนี้นะครับต่อหลอดไฟเนี่ย ต่อหลอดไฟกับแบตเตอรี่ของมือถือโนเกียนะครับเดี๋ยวอาจารย์หนึ่งจะสอน ทำให้ดูเลยนะครับแล้วก็ แต่เรามีไม่กี่หลอดเรามีประมาณสักสิบกว่าหลอดเองมั้งที่จะมาต่อเนี่ยนะครับ จริงๆว่า ว่าจะมีรางวัลอีกเหมือนกันแต่ว่าถ้าใครทำอะไรดีก็เอามารับรางวัลนะครับแต่ตอนนี้ตัดสินตรงนี้ก่อนนะครับตัดสินเรื่องกรอบก่อนนะทีนี้โอเคมีมีทั้งหมดสี่กรอบนะครับกรอบที่ห้าไหมครับกรอบที่ห้าทั้งหมดเอาไว้ ส่งไหมครับส่งไหมครับ กรอบแดงส่งไหมครับ กรอบแดงส่งไหมครับส่งได้ส่งได้ไม่เป็นไรใกล้เคียงแล้วพอแล้วเอามาส่งก่อนเอามาขวดก่อนก็ได้
หมูจะหมูมา จะมามาหมดอะ
เอามาโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อยครับทุกท่านมาโชว์เลยครับ โชว์เลยโชว์เลย ทีนี้จะจะโหวตยังไงยกมือนะครับ ยกมือไหมยกมือ
เออเส้นไว้เส้น
ยกมือ ยก ยกแล้วยกอีกได้ไหมครับยกแล้วยกอีกไม่ได้นะ ฮะ ชอบหลายอันนะยกแล้ว
เออเพื่อความสนุกสนานพี่มาเถอะ
มาเลยมาเลยมาเลย
เออ
เอ๊ะจะเอาเอาถามผู้หมวดดูปรึกษาผู้หมวดดูนะครับจะจะตัดสินยังไงดีครับ จะตัดสินยังไงดีครับตัดสินยังไงดี ช่วยช่วยหาวิธีตัดสินหน่อย อ่าอ่าให้ผู้กองผู้หมวดชี้ดีกว่า อ่าชี้เลยชี้เลยจะเอาไหน
เอาครับเอกจ่ายเงินเยอะนะครับผู้กองจ่ายเงินหน่อยครับ เอกเททั้งสองพันครับอาจารย์
เอาชี้เลย ครับเอาเอาดูความสวยงามดูความเรียบร้อยนะครับการประกอบอะไรเงี้ยนะครับ อ่า นะครับ
โอ้โหเสียชื่อ
เราทำเรียบร้อยกันทั้งนั้นเลยดูด้วยเรา
นี่เรียบร้อย
อันนี้หนึ่ง
มีบวกมีลบ
เอานะครับเดี๋ยวรอผลตัดสินนะครับรอผลตัดสิน
มีบวก มีบวกเหมือนกันบวกลบ เออไก่กันเยอะ
ตัดสินยังไงดีครับเนี่ย
สวยงามหมดเลยอาจารย์
นะ
ดีหมดเลย
ดีหมดเลย ดีหมดเลยนี่ ทำไงดีครับดีหมดเลย
ดีหมดเลยก็ให้ผู้หมวดแจกเลย
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้จริงๆเราเตรียมมาสองสองสองรางวัลนะครับรางวัลที่หนึ่งนี่รางวัลที่หนึ่งนี่จะมีจะมี รางวัลที่หนึ่งจะมีข้อต่อด้วยนะส่วนรางวัลที่สองข้อต่อหมดไม่มี มีสองรางวัลครับสองรางวัลรางวัลที่หนึ่งมีขั้วต่อด้วยรางวัลที่สองมีแต่หลอด เขาต่อหมด
นี่เรียบร้อยหนึ่ง อ่าอันอันนี้ผมให้ที่หนึ่ง อันแรกอ่ะมันโอ๊ตต่อไปตัดสินใจ
อันที่สอง
อ่า
อันนี้
สองรางวัลใช่ไหมครับ
สองรางวัล
ประกาศเลยครับประกาศเลย
ประกาศเลยเอาผู้หมวดประกาศเลยผู้หมวดประกาศเอง <laughs> ผู้หมวดประกาศเอง ผู้ตัดสิน เอาผู้มอบผู้มอบ
ผมยังไม่ได้เข้า
ไอ้ผู้หมวดมอบ
รางวัลแรกนะครับ
ไอ้ผู้บัญชามอบ
เป็นรางวัลที่หนึ่ง
ส่งต่อหน่อยส่งต่อหน่อยรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สอง
ให้ อันพลอิ่มรวมนะครับ
อะไรอันนี้ที่หนึ่งเหรอ
ได้ที่หนึ่ง
ถ่ายรูปไปหน่อย
ฮัลโหล ฮัลโหล ครับผม
รางวัลที่สองนะครับให้สิบเอกจ่าสิบเอก
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมประชุมอยู่ครับเดี๋ยวค่อยคุย
เอกชัยมีจิตนะครับ สภาพ ความเรียบร้อยที่เหมาะสมได้ที่สองครับ
ครับขอบคุณนะครับทีนี้เดี๋ยวผู้ที่ประกวดทุกท่านนะครับเราเราจะมีโชว์หนึ่งเม็ดหน่อย เดี๋ยวเราจะสอนต่อหนึ่งเม็ดนะครับรางวัลปลอบใจทุกท่านนะครับที่ส่งประกวด คนละเม็ดนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวจะแจกคนละเม็ดนะครับเสียแอมแจกคนละเม็ด <laughs> คนละเม็ดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะรับไปเลยไหมแล้วเราให้ให้สอนต่อด้วย รับไปเลยนะฮะเดี๋ยวมารับเลยครับมารับคนละเม็ดเลยครับ อยู่ในกระป๋องในกระป๋อง นะเดี๋ยวรับจากอาจารย์หนึ่งคนละเม็ดเลยทีนี้เดี๋ยวเราจะสอนต่อนะครับสอนต่อสอนต่อหลอดหนึ่งเม็ดเนี่ยหนึ่งเม็ดทำอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งเม็ดนี่คือใช้ใช้ตัวชาร์จโนเกียได้ นะครับหนึ่งเม็ดนี่นะครับเดี๋ยวเรา ผู้ประกวดนะครับเจ้าผู้ประกวดที่ยังไม่ได้รางวัลนะครับ ได้รับแล้วไม่ต้องจะเอาอีกแล้ว <laughs> นะที่ยังไม่ได้รับรางวัลนะครับรางวัลปลอบใจ ฮะ เอาเอาเอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลยทุกคน เอาไปเลยทีนี้ไอ้หนึ่งเม็ดนี่นะครับมันใช้กับแบตโนเกียได้แบตมือถือได้เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีแบตเก่าๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะสอนต่อแบตแล้วก็สอนต่อหลอดตัวนี้นะครับแล้วก็เอาไอ้ตัวชาร์จโนเกียเนี่ยที่ชาร์จโทรศัพท์เนี่ยเอามาชาร์จไฟใส่ตัวนี้เราก็สามารถทำไปฉายไว้เดินทางได้นะครับเอาไปดัดแปลงได้นะ ครับเดี๋ยวมารับเลยครับ
ให้ให้ให้พี่เขาแจกกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียแอมมาแจกหน่อยเสียแอมมาแจกหน่อย นะครับตัวนี้จะเป็นเม็ดเม็ด แอล อี ดี นะครับเขาเรียก High Power หนึ่งวัตต์นะหนึ่งวัตต์สว่างมากเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ชาร์จมือถือแบตหนึ่งก้อนนะครับชาร์จมือถือเนี่ย ใช้ได้เลยนะสว่างได้ทั้งคืน ตัวนี้ถ้าไปซื้อถ้าไปซื้อนี่เม็ดหนึ่งประมาณเป็นร้อยนะครับแต่ว่าเราพอดีเราสั่งมาเยอะก็จะเหลือประมาณสักสี่สิบเนี่ย
ต้องไปประกอบเองใช่ไหม
นะเดี๋ยวจะสอนเดี๋ยวตอนนี้จะสอนต่อนะครับจะสอนต่อว่าต่อยังไงนะครับเอาเม็ดตัวนี้มาแล้วก็มีแป้นรองแล้วก็ต่อสายนะครับเดี๋ยวคนไหนที่ที่ยังไม่ไม่ได้รางวัลนี่ก็เดี๋ยวทำดีๆเดี๋ยวได้รับรางวัลต่อนะครับจริงๆอยากจะแจกหมดเหมือนกันแต่มีแค่ กี่คนครับ
สี่คนสี่คน
สี่คนนะครับสี่คนเดี๋ยวเดี๋ยวรับรับรับเม็ดจากเสี่ยแอมเลยนะครับ
จานถ่ายเยอะ
นะ
อย่าให้ให้เดี๋ยวเขาติดเดี๋ยว
ทำไมนะ
จานถ่ายมั้งดิ จานเล่นให้ตลอดเนี้ย
<laughs> ไม่เป็นไร โอเคนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวสอนต่อเลยสอนต่อเลยตอนนี้สอนต่อเลย สอนต่อเลยนะครับ
เอาเรื่องต้มน้ำฆ่าเวลาก่อน
ต้มน้ำก่อนใครยังไม่ต้มน้ำต้มยัง นะเดี๋ยวตอนนี้นะครับช่วงรอน้ำโต้นะฮะน้ำกะละโต้ยังหาที่ต้มน้ำไม่ได้เราจะทำเราจะทำเรื่องต่อหลอดไฟนะครับเดี๋ยวอาจารย์หนึ่งจะสอนต่อหลอดไฟ แอล อี ดี นะต่อหลอดไฟ แอล อี ดี แล้วก็แกะแบตโนเกีย
เนี่ยนะครับ ถ่านถ่านถ่านในโทรศัพท์ของเรานะครับมีมีกันทุกคนนะฮะบางคนก็เล็กบางคนก็ใหญ่ของของจ่าเล็กหรือใหญ่ครับ
ยาว
ยาวนะฮะบางรุ่นมันก็ยาวมีนะบางคนมีหัวแฉกด้วยนะ มีสามหัวเนี่ยนะครับตอนนี้พอใช้ไปนานๆแล้วไฟมันเก็บไม่ค่อยอยู่นะครับไอ้ที่เก็บไม่อยู่นี่คือมันมันได้ไม่หลายวัน นะครับพอได้ไม่หลายวันแล้วเราเราก็ไม่ค่อยนิยมนั่นมันเอาออกไปทิ้งก็ทิ้งเปล่าๆนะครับเอาไปร่อนเล่นเก็บเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับเผื่อบางทีเข้าพื้นที่สนามเพราะอะไรมันยังเอามาใช้ได้นะอย่างไป ขั้นแรกผ่ามันออกมาก่อนครับ นะฮะ อ้าวใครใครอยากจะผ่าผ่านี่คือจริงๆเนี่ยมันเป็นพลาสติกบางๆเนี่ยนะฮะเอาเอ่อจะใช้เป็นคัตเตอร์นะครับ
เบนซ์ก่อนอ่ะเบนซ์
ไมค์กล้อง
เป็นคัตเตอร์หรือว่าเป็นมีดอะไรก็ได้ที่ค่อนข้างจะแข็งสักนิดนะครับถ้าคัตเตอร์เนี่ยอาจจะอาจจะใบหักนะครับเมื่อเช้าผมไม่งัดอะไรมาก็ไม่รู้ใบ งัดไปหน่อยแล้วนะครับ กรีดเลาะมันก่อนเลยนะครับ กรีดเลาะกรีดเลาะข้างมันก่อนนะครับ กรีดเลาะข้างมันก่อน
สองข้างเลย
มันมันจะมีฉนวนอยู่สองประเภทนะครับประเภทประเภทแบบเป็น เป็นเป็นแบบแข็งนะครับพลาสติกหุ้มแข็งกับ แบบแบบรุ่นใหม่เนี่ยจะบางแต่ถ้าถ้าท่านไปเจอไอ้รุ่นเก่าๆเนี่ยมันเหมือนมันจะแข็งเหมือนกับ วิทยุวิทยุของเรานะครับจะแข็งแบบนั้นไอ้พวกนั้น ถ้างัดให้ดีเนี่ยมันจะมีมันจะมีเป็นเป็นข้อเป็นชั้นนะครับงัดให้ดีปุ๊บเนี่ยมันมันจะมาประกับใหม่ได้ไอ้นี้ก็ไอ้นี้ก็ก็ได้เหมือนกันครับแต่ว่าส่วนมากมักจะหักเพราะว่ามันบางพอมันบางบางมากเนี่ยพอเราเซาะเข้าไปมากๆเข้าปุ๊บเนี่ยมันคานจัดมันจะหักนะครับแต่ก็ไม่ต้องไปสนใจมันหักตัวนี้เพราะเราไม่ได้ใช้เปลือกนอกนะครับอ้าวงัดให้ผมดูก่อนใครงัดก็ได้ใครงัดตัวนี้
ใครมือไม่สั่นเบิ้ล
อ้าวลองดู
มืองัดเนี้ย
อ้าว
ตาไม่ดี
ไหนใครตาดีๆ
ตาเสียครับ ตาไป
เห็นไหมครับ
ตามไปต้องนานแล้วเนี่ย
นั่นนะครับง่ายไหมฮะปึ๊บออกมาเลยอ้าวนี่ครับ
ใช่ครับ
อ่านี่ก็ได้ครับเห็นหน่อย
เปิ้ลมึงงัดไม่เก่งสู้พี่ไม่ได้แล้ว
เนี่ย เห็นเห็นไหมครับ ตัวตัวตัวที่เราจะใช้เนี่ยครับตัวด้านในมันจะติดกาวสองหน้าไว้นะครับนี่ พอออกมาปั๊บหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เหมือนหมักฝรั่งบางทีเราเราเคยเห็นใช่ไหมครับที่มันวางนั่นทั่วไปพวกไอ้พวกเด็กช่างหน่อยมันก็จะเอามาเล่นอย่างเงี้ยครับนะฮะ ข้างตรงเนี้ยมันจะมีวงจรอยู่ตัวหนึ่งนะครับไอ้วงจรตัวเนี้ยไม่ไม่ ไม่จำเป็นสำหรับเรานะครับเพราะมันเป็นวงจรนาฬิกานะครับ คำว่านาฬิกานี่คือมันเอาไว้ backup สำหรับ โทรศัพท์เรานะครับแล้วก็เป็นวงจรที่ช่วยชาร์จด้วยแต่ก็ไม่จำเป็นแล้วนะครับเราก็ตัดผมก็เอาครีม ตัดทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้องไปพิลี้พิไลมันเพราะว่ามันเล็กจัดเราก็ไม่ใช้มัน ครับเขาให้นะครับตัดให้เหลือขั้ว
อันนี้เรายังเราเก็บไว้สามปีแล้วยังไม่ไม่ได้ ยังไม่ได้ชาร์จเลยนะแต่มีไฟนะ
มีไฟนะครับ
ยังไม่ได้จุดระเบิด
เนี่ย
มีไฟ
อ่ะคราวนี้ มันจะใช้ตัวถังนะครับเป็นเป็นกาวนะครับหรือเป็นลบนะครับมันใช้ตัวถังเลยเห็นไหมครับข้างนี้นะฮะตัวถังนะครับแล้วนี่ขั้วบวกนะฮะคราวนี้เวลาใช้พวกนี้อย่าไปโยกเยกโยกเยกมันมากมันจะหักนะครับที่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากว่ามันเป็นเจ้าอลูมิเนียมนะครับมันบัดกรีไม่ติดถ้าจะบัดกรีก็ต้องใช้วิธีหุ้มหรือไม่งั้นเราก็ต้องใช้ไอ้เจ้าลูกเต๋าต่อสายไฟ
ลูกเต๋าอยู่ปะ
หนีบเอานะครับหรือไม่งั้นเราใช้วิธีพับก็ได้เอาสายไฟแหย่พับหนีบไปเลย ก็อยู่ได้แล้วเราเราค่อยไปทำการต่ออะไรที่สายไฟทีนึงนะครับจะจะแข็งแข็งแรงกว่ากันอ่ะลองมาวัดไฟดูซิ อ้าวดูนะครับ
จะได้ไหมจะทิ้งกันเยอะเลย
เอาลบ
ขึ้นไหมครับกี่โวลต์ฮะ
บอแบ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเลย
บอแบ
ไม่ใช่ครับ
มันสูงไป
ไม่ใช่ครับที่ไม่ขึ้นเนี่ยพวกเล่นเอาไปตั้ง
ไม่ใช่เสียบปลั๊ก
หลอด
แอมมิเตอร์นะครับผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันอ้าวผมถึงว่าทำไมร้อนมือผม
สามจุดหนึ่งแปด
สามจุดหนึ่งแปด ตัวมันเนี่ยเต็มๆเนี่ยนะฮะเนี่ยดูที่ข้างมันมันจะเขียนว่า สามจุดหนึ่งหก โวลต์
เจอนะ
เกินไม่เป็นไรครับนิดหน่อยครับช่วงสภาวะการชาร์จเต็มอะไรก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ที่ สามจุดหนึ่งหก เนี่ยมันมันวัดนะที่นี้มันมีอุปกรณ์เลี้ยงด้วยมันก็จะอะไรอะไรที่เป็นอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะต้องกินด้วย
มีโหลด
คือถ้ามันทำงานมันก็ต้องกินด้วยนะครับ อ่านะครับเรามีตอนนี้แสดงว่าเรามีไฟสามโวลต์อยู่ในมือแล้วนะครับ อุปกรณ์อะไรที่ใช้สามโวลต์เนี่ยมั่ง หลอดไฟหลอด แอล อี ดี หลอดอะไรต่างๆแต่ถ้าหลอดไฟแบบไส้จะกินมากกว่าหลอดไฟแบบแบบ แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ก็คือหลอดอิเล็กทรอนิกส์นะครับมันจะกินไฟน้อยกว่าคราวนี้ เอ่อเคยเห็นไหมครับ แอล อี ดี ไอ้เขียวๆแดงๆ
ไอ้ที่รถยนต์ติดกันอ่ะใช้ได้ไหม
ไอ้เขียวๆแดงๆนั่นก็ใช้ได้แต่แต่แทบจะขาดเลยนะครับเพราะไอ้ตัวนี้กินสองโวลต์กว่าเดี๋ยวลองให้ดูว่ามันจะมันจะจะจ้ายังไงแล้วมันก็จะพังยังไงนะครับ
ต้องดูขาด้วยป่ะ อืม
นะ
ขออีกอันเป็นสีสีได้ไหม
อ่าอันสีหนึ่งมา
ผมเบื่อสีแดงครับ
อ่าเอาสีเขียวเอาสิอ่า
ได้ห้าเป็นสีเขียวแล้วอ่ะ
อันนี้นะฮะ
แจกแจกหลอดอีกแล้วแจกหลอด
ใช้ใช้ได้นะครับ
สีแดงผมเกลียดนะผมอยากได้สีเขียวอ่ะ
อ่างั้นเอาแดงกับเขียวเลยเอา
แดงแดงเขียวเขียว
แดงเขียว
ออกชมพูอมดำอีก
มันมันก็มันก็สู้ความเข้มของสีแดงไม่ได้นะครับ นะครับหลอดพวกนี้จะใช้งานได้คราวนี้ ถ้าถ้าอยากได้อยากได้หกโวลต์ทำไง
สองก้อน
สองก้อนต่ออนุกรมนะครับบวกต่อลบเหมือนกับถ่านไฟฉายธรรมดาเลยครับ แล้วถ้าอยากได้สิบสองโวลต์
ก็ต่อไปเรื่อยๆ
ก็ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ ว่ากันไปนะครับแต่ถ้าสมมุติสมมุตินะไอ้เจ้าตัวนี้เอาเรื่องจริงก็ได้
มันระเบิดไหมอาจารย์
เอ่อระเบิดไหมถ้าต่อกับขั้วก็มีสิทธิ์ครับ
บึ้มหน้าแตก
อ๋อไม่ไม่ไม่ถึงครับมันคำว่าระเบิดมันนี่คือว่าตัวมันจะแตกออกปุ๊ออกมานั่นเองอาจจะมีอ่าเป็นน้ำหรืออะไรนั่นเองนะครับคราวนี้ถ้าอยากได้กระแสสูงๆสมมุตินะสมมุติจริงๆแล้วมันน้อยกว่านี้สมมุติว่าตัวมันเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า ถ้าเราอยากได้แอมป์หนึ่งก็เอามาสองก้อนแต่ต่อขนานนะครับเราจะได้โวลต์เท่าเดิมคือไอ้ สามจุดเจ็ด นี่แหละแต่แอมป์จะเป็นหนึ่ง นะยกตัวอย่างเช่นผมใช้ไอ้เนี่ยนะกับหลอดไอ้ไอ้ไอ้เจ้าหลอด หลอดเม็ดๆเนี่ยนะครับมันใช้ได้ประมาณสามชั่วโมงนะครับ ประมาณสามชั่วโมงต่อต่อหนึ่งอันนะครับหนึ่งก้อนที่ที่ว่าชาร์จเต็มๆแล้วนะฮะถ่านเก่าๆเราเนี่ยนะ ถ้าสามชั่วโมงเนี่ยมันใช้มันใช้รอดคืนไหมครับ ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งมันไปแค่สามทุ่ม ถ้าใส่ไปอีกก้อนหนึ่ง มันก็น่าจะอีกสามชั่วโมงไปอีกเที่ยงคืนใช่ไหมครับก็เอาต่อขนานเข้าไป ต่อขนานนี่คือเอามาสองก้อนอย่างนี้นะครับ
บวกบวกลบลบ
หมับเขาให้แล้วก็บวกบวกลบลบ มันก็เท่ากับว่ามันจะมีมีไอ้แบบเนี้ย มีน้ำสองถังทยอยเอาไปจ่ายไปจ่ายไปนะฮะถ้าอยากจะได้อีกสักนั่นก็ใส่อีกเข้าไปใส่เข้าไป
เร็ว
นะเป็นเป็นวงจรขนานนะครับบวกต่อบวกลบต่อลบแต่ถ้าอยากได้โวลต์สูงนะครับก็ก็ต้องอนุกรมเข้าไปอย่างเช่นบางอันนี้จ่ายโวลต์สูงนะหลอดประเภทหลอดสิบสองโวลต์นะครับหลอดหกโวลต์อย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะคราวนี้ เสร็จแล้วอ้อคราวนี้เรื่องการต่ออ้าวต่อตัวนี้ครับเขาเรียกว่าหลอด High Power นะครับสังเกตไหมครับไอ้หลอดไอ้หลอดสองแบบเนี้ยกับไอ้หลอด แอล อี ดี เมื่อกี้เนี่ย มันหลอดไม่มีไส้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นสารกึ่งตัวนำคราวนี้สารกึ่งตัวนำเนี่ยคุณสมบัติอย่างหนึ่งเนี่ยพอให้อิเล็กตรอนเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเปล่งแสงได้นะภาษามันเองเขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกว่าเปล่งแสงได้ตัวนี้ก็ทำมันมาพิเศษ อันนี้ แอล อี ดี ธรรมดานะครับไอ้อย่างสว่างหน่อยไอ้พวกหลอดไฟของจีนเห็นไหมครับไอ้ขาวๆที่มันขายตามตลาดนั้นน่ะไอ้ยังเขาเรียกว่าหลอด super bright นะครับสีขาวอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่เขาเรียกว่าหลอด high power มันกินมันให้กระแสสูงกว่ามันกินกระแสสูงกว่ามันให้ไฟที่สว่างมากกว่านะครับไฟฉายรุ่นใหม่ที่ฉายแล้วแสบหูแสบตาเนี่ยครับเอามาจากไอ้ตัวนี้นะครับเนื่องจากมันกินกระแสสูงปุ๊บพอมันกินมากทำงานมากมันเหมือนเราวิ่งครับมันจะร้อน มันร้อนมันเหนื่อยนะครับมันต้องมีตัวระบายความร้อนมันระบายความร้อนนะไม่ได้ความเครียดนะ พอระบายความร้อนเสร็จปุ๊บไอ้ตัวนี้ครับไอ้ตัวชิปตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวช่วยระบายความร้อนมันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมเนี่ยจะช่วยในการถ่ายเทความร้อนได้ดีสังเกตเครื่องเสียงไหมครับที่มีซิงค์ใหญ่ๆอ่ะนี่ครับตัวนี้แต่มันไปชุบสี เพื่อสวยงามจริงๆก็คืออลูมิเนียมนะครับมันก็เอามาแปะหลังอลูมิเนียมปั๊บเขาให้แต่นะครับมันก็มีมีหลักให้อีกเหมือนกันหลักขั้ว มีบอกบวกลบให้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาตัวนี้เนี่ยไปไปบัดกรีเลยเนี่ยงอไปงอมาเดี๋ยวก็หักอันที่หนึ่งอันที่สองก็มันระบายความร้อนไม่ได้มันร้อนจะจัดตัวมันก็พังมันก็เลยต้องมาระบายทิ้งใส่ตัวนี้นะครับเราก็มาวางให้ตามขั้วนะครับปั๊บ บวกลบบัดกรีปุ๊บนะครับแต่ก่อนจะวางตามขั้วได้ต้องรู้ขั้วมันก่อนไอ้พวกนี้มีขั้วนะครับ เราก็ใช้มิเตอร์เนี่ยวัด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันขั้วไหนเป็นขั้วไหน นะครับ นะฮะวัดขั้วอย่าไปจำวัดเอานะครับนอกจากว่าท่านใช้บ่อยๆเวลาวัดขั้วก็ตั้งมาที่ย่านโอห์มนะครับ ย่านโอห์มเนี่ยฮะประมาณสองร้อยนะฮะถ้าเป็นมิเตอร์เข็มมันก็จะมีบอกเหมือนกันนะครับประมาณสองร้อยเนี่ยฝั่งนี้นะครับ สองร้อยเล้งสีเขียวนี่ครับมันจะมีเนี่ยมี เอ็ม มี เค อะไรต่างๆเนี่ยครับอันนี้คือหน่วยหน่วยของค่าความต้านทานนะครับ เสร็จแล้ว ลองมาจับดูนะครับ นะ พอเวลาเราตั้งโอห์มเนี่ยมันจะมีมันจะมีแหล่งจ่ายนี้มันก็จะจะส่งไฟออกมา ถ้าเป็นดิจิตอลมิเตอร์เนี่ยนะครับมันจะให้ไฟตามขั้วได้ถูกต้องแต่ถ้าเป็นมิเตอร์เข็มมันจะให้ครับมิเตอร์เข็มนะครับพอเวลาเราเรามาตั้งมาตั้งย่านย่านย่านโอห์มมิเตอร์แล้วเนี่ยนะครับมันจะให้ไฟที่กลับขั้วนะครับ บางคนบางคนผมลืมบอกไปต้องขอโทษทีนะครับอ่าเดี๋ยวดูตัวนี้นะ อ่าวัดวัดจากตัวนี้ก่อน ไปไหนแล้วอ่า นี่นะครับ มองเห็นไหมอ๋อมองเห็นเอาขึ้นชั้นบนครับ เห็นไหมฮะอันนี้ผมวัดผิดนะเอากราบ ครับ
ไฟ
แสดงว่าฝั่งซ้ายมือนี่ผมเป็นขั้วลบ
ลบ
นะครับมันน่าจะเป็นลบนะอ่าผมลองดูลองลบ
ที่ไฟมันติดอ่ะ
ไม่ขึ้น ผมจะต้องกลับ เห็นไหมฮะติดนะ
ไฟติด
ไอเนี้ยเวลาเวลาตั้งมาปุ๊บเนี่ยมันจะให้ไฟที่กลับขั้วกันนี้นะครับต้องต้องต้องจำนะครับมิเตอร์เข็มมันจะเป็นมันอย่างนี้ของมันเองแต่เจ้ามิเตอร์ดิจิตอลมิเตอร์เนี่ยจะให้ให้ตรงตามสีนะครับถ้าเกิดบางคนหัดใช้ไปพอมาเอาเฮ้ยแล้วทำไมมันกลับขั้วไม่กลับหรอกครับมันกลับของมันเองนะครับเราเราเราต้องจำนะครับเป็นเป็นข้อการใช้งานมันคราวนี้
สลับกัน
เนื่องจากว่าการที่จะถ่ายเทความร้อนเนี่ยมันจะต้องถ่ายที่พื้นผิวนะครับก็คือให้มันน่าสัมผัสดีๆแต่ว่าพอเวลาวางไปเนี่ยนะครับเนี่ย มันจะไม่ค่อยแนบนะครับตึงยังไงมันก็ไม่แนบเขาก็เลยให้ใช้ซิลิโคนนะครับ เจลเนี่ยช่วยในการถ่ายเทความร้อนฮะ
คอมพิวเตอร์
อ่าเหมือนเหมือนไอตัวใน ซี พี ยู คอมพิวเตอร์เป๊ะเลยนะครับจริงๆอ่ะ ซี พี ยู คอมพิวเตอร์มันเอาของอิเล็กทรอนิกส์ไปใช้มันก็พอกันแหละนะฮะ เจลนะฮะแล้วก็บีบไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องไปบีบเยอะครับบีบเยอะมันก็ออกหมดนะครับเพื่อให้ไอ้เจ้าตัวนี้ไปแทนที่ช่องว่างนะครับที่เป็นอากาศ ลืมไปแล้วขั้วไหนขั้วบวกหมุนไปมาเอ้าดาววัดให้ผมดูหน่อย
เขาหลอกเราแล้วล่ะ
คุยมากก็ลืม
เขาหลอกนะเนี่ยพี่เขาหลอก
น่าจะทำตีไว้นะ
แม่ใครพลาดกูล้วงกระเป๋าเลยอ่ะ
น่าเห็นไหมติดไหม
นี่ลบ
แต้มตี
คราวนี้จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีให้ดูครับขามันไม่เหมือนกันสังเกตไหมครับ
พลาดกูล้วงกระเป๋า
ขาไม่เหมือนกัน
พี่น้องที่
ขาสั้นแต่ขายาว
แต่ผมขี้เกียจจำ
ที่ยังไม่ได้แบตเตอรี่นะครับหรือว่าใครที่แบตไฟไม่มีนะครับเดี๋ยวมาเช็คเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ
แม้แต่ตัวนี้ก็เหมือนกัน เอาลองวัดดูครับเนี่ยลองวัดดู
คนไหนที่แบตไฟไม่มีนะครับ
ลองลองหาดู ตกลงขั้วไหนขั้วบวกวะเนี่ย
ลองเอามาเปลี่ยนดูนะครับ
ขายาวอ่ะ
ใช่คันนี้นะบวกฮะ
ใครที่แบตไม่มีไฟหรือวัดไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวมาเช็คดูนะครับ
พวกแอล ซี ดี นี่มันมันต้องมีขา K ขา P ไม่ใช่เหรอครับ
ไหนครับ
หยิบแล้ว
ขากลางไม่ติด
ขาขากลางไปเลยฮะ
ขากลางเป็นลบอ่ะ
ขา K
ขากลางไปลบนะครับอ่าลองย้ายลองย้ายลองย้ายบวกใหม่ดิครับ
ขาขากลางอะเป็นไส้เลื่อน
ยังไม่ติด
ไม่ได้เพราะไม่ตรงขามัน
ไหนครับ อ๋ออันนี้ครับเอ่อคือกลางมันจะเป็นลบครับอันนี้ก็เรียก แอล อี ดี สามสีนะครับอ้าวใครบัตรกีหน่อยครับ
ไม่ได้มือสั่น
มา
อ่าไหนได้ใครลองวัดกับใครลองวัด
มือสั่น
คราวนี้อ่าใครลองวัดดูใครลองวัดดู
ไปกินกินกินมา
กี่เลยให้ตาดี
ตาเดียวไปเลยตาซ้ายเหรอ
อ่าลองวัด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 
โน้นทางโน้นทางโน้น
บัตรกีอ้าวการบัตรกีเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน
อ้าวไล่เอาเล่าก่อนครับเล่าก่อน
การการบัดกีนี่ครับคือการเชื่อมไม่ใช่เชื่อมกล้วยนะนะครับเชื่อมโลหะสองชิ้นนี้ติดกันแต่คราวนี้ส่วนมากพวกเราเนี่ยไม่ได้บัดกีกันครับพวกเราใช้วิธีการพอก
ใช่
พอพอกแล้วมันไม่อยู่เพราะว่าความร้อนเนี่ยพอมันร้อนที่พื้นผิวปุ๊บเนี่ยนะครับพอเอาตะกั่วชั้นที่สองไปโปะปุ๊บมันไม่ร้อนถึงข้างล่างมันก็ไปโปะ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 อยู่ข้างบนครับมันไม่ติดนะฮะเราจะต้องให้ความร้อนของพื้นวัสดุที่เราจะบัดกีก่อนให้ร้อนประมาณเนี่ย
ให้งานให้งานร้อน
กะนับหนึ่งถึงถึงเจ็ดไม่เกินสิบวินาทีครับถ้าถ้าร้อนมากไปมันจะไหม้นะครับ
ครับผม
แตะไว้งี้กันให้มันร้อนก่อนแล้วเราค่อยตะกั่วเดินลงไปนะครับอ่า
ไหนแบตแบตเตอรี่ที่ไม่มีไฟนะครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนได้เลยครับ
นี่เห็นนะครับ
อ่าอาจารย์
อันนี้มันจะเดินได้สวยนะครับ
ครับผม
นะครับ
จะสวยแพ้เมียผม
มาเอาให้มันติดทั้งสองอันนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็แตะเข้าไปปั๊บเห็นไหมมันจะวิ่งคือแตะเข้าไประหว่างระหว่างตะกั่วกับตัววัสดุนะครับนี่เห็นไหม
ตูม ทั่ว หัวเงาเป็นมัน
อ่ะจะเงาเป็นมันแล้วก็ไม่มีไม่มีจุดแหลมนะครับเพราะว่าถ้ากระแสสูงมันจะโดดได้นะครับนี่ครับ
เห็นไหม
อ่ะลองดูครับ
ไปเชื่อมเสร็จเอาไปเลย
ร้อน
ร้อนนะครับ
ร้อนทั้งมันเถอะ
อ่ะ
เมื่อวานร้อนกว่านี้ยังทนเลย
มันกลัวระเบิดอีก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นับยัง
มัน
อ้าว
ไม่ถึงเลย
จับก็รวดไม่ถนัดนะ
มือสั่นนี้พี่ช้างอ่ะ
ยังไม่ได้กึ๊บ
อ้าวเดี๋ยว มาไปไวครับก่อน
ไอ้แบตไม่มีไฟนะครับ
แล้ว
โอ้
โอ้พ่อมันแพ้เขาหน่อยเดียว
มัน เงา
เป็นไงครับ
ติดแล้ว
เดี๋ยวใจสายพี่
สาย
สาย
ไม่ติดอ่ะ
อ้าวนี่ใครปอกให้ผมหน่อย
ใส่ปอก
ปอกเลยครับปอกแบบกล้วยเลยฮะ
พี่ยศนี่โอ้โหไม่ทันกินเลยวะ
กันไกร นี่ ทำไมจะไม่ทันกิน
ไงโจ๊ก
อันนี้เป็นแบบสามสีนะครับ แอล อี ดี แบบหนึ่ง
ใครเสร็จก่อนเนี่ย
ทำไมไม่ติดอาจารย์
ไหนครับ ไปช็อตมันหรือเปล่าครับ ไหนดูสิครับปล่อยดีครับบวก บางทีถ่านมันอ่อน
หมดเคิร์ดแน่ฮะ
ไม่ต้องกด
ติดนะครับ เอาไหมค้าเขาเรามามามา แล้วหลอดไฟสายไฟสาย
นะครับไอตัวชาร์จนะครับพอใครทานแบตเตอรี่ไม่
แล้วไม่เอาสายดำสายแดงเหรอ ไม่เอาสายดำสายแดงเหรอ
อ๋ออ๋อนี่ครับอันนี้นะฮะมัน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 สายแดงมันหมดครับ
ดำหมดเหรอครับ อ๋อแดงหมด
เนี่ยนะเราไม่ต้องเอานี้ก็ได้ครับหลักหลักนี่เหมือนกันเนี่ยบวกอันนึง
หลักไหนก็ได้ใช่ไหมครับที่เป็นบวก
รังใหม่ก็ได้
ลบอันนึงเพราะว่ามันจะได้ไม่มามาแปะที่ขั้วร้อนนะครับ
อ๋อหลักใหม่อ๋อแล้วไม่บอกผมตั้งแต่แรก
โอ้ผมมึงมาบอกตอนนี้
อ่าโอเคครับไม่เป็นไรครับอาจารย์ปล่อยเลยครับ
ครับครับ
มันเป็นหน้าที่ของพวกผมต้องปฏิบัติ อ่อนอย่าทำงี้ดิอ่อน เฮ้ยมันไม่ได้พันเชื่อมหัวก่อนหรอวะ
เชื่อมเชื่อมเชื่อมที่หัว
ก็นี่ไงนะผม
เชื่อมแล้วเชื่อมนี่แล้ว
ของ สายไฟก่อนนะครับมันจะได้จะได้ง่ายครับ
เห็นไหมเชื่อมไม่เรียบร้อยนะอ่อนเชื่อป๋าเนี่ย
ใครปอกสายว่าสวยยังเลยนะเนี้ย
ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
มือสั่นมือทั้งคู่เลยเนี่ยทั้งคู่ที่จับมือสั่นทั้งคู่เลย
หากินไปเรื่อย
นี่เกือบเปิ้ลกัน
ทั้งคู่เลยมือสั่นเลย
อยู่แล้วครับ
นี่ทำงานบริษัทมาก่อนนะ
พอแล้ว
เมื่อเช้าว่าเข้าวัดสวดมนต์
เนี่ยดู ดูใส่แว่นทั้งคู่
อืม
ดีกว่าเว้ย
ก็รู้อยู่แล้วว่าทำงานบริษัทมาก่อนนะพวกนี้ พวกนี้สายตาจะไม่ค่อยดี
อดอยากมาก่อน ใช่ไหม
เมื่อเช้าได้ฉันเช้าเปล่า
เช้ามันไม่ทันไอ้เหี้ย
ตื่นสาย
ตื่นสาย นิ้วขาดไปแล้ว
ไกลนี่
เอาเถอะ
อ่ะเดี๋ยวเราก็เริ่มต่อของเราดิของเราก็มีแล้วอ่ะทีเนี้ย
มานะ พี่ยศใจเย็นพี่ยศพี่ยศใจเย็นๆดิบอกพี่ยศใจเย็น
นี่ได้รางวัลมา
เร็ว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 
มึงนั่นแหละ
ๆตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยอันนี้ดิ
นั่นแหละลบ
เฮ้ย
ลบ
อันไหนที่เป็นลบล่ะครับลองดูนะฮะ
ตามองเห็นที่ไหนแล้ว
ผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน
นี่เหรอวะนี่ปะนี่นะ
ครับครับ
เดี๋ยวก็รู้ระเบิดเองอะ
เดี๋ยวก็รู้มันไม่ใช่ของเราของเขา
อาจารย์ครับอันไหนเป็นลบเป็นบวกครับ
ตัวถังมันเป็นลบครับ อันนี้เป็นบวกเนี่ยเห็นไหมมันมันบัดกรีมาจากตัวถังเลย
ทั้งหมดเลยทั้ง
แล้วอาจารย์จะไปซื้อที่ไหนหลอดพวกเนี้ย
ทั้งสองเส้นเลย
ไม่ใช่ครับเฉพาะนี่ครับ
มันหม้อ
นี่ครับ
กรุงเทพ
ครับอ่าลองลองกลับก่อนผิดฝั่งเปล่า มันมีสองอย่างผิดฝั่งไม่ก็บัดกรีผิดขั้วแล้วครับ
ก็ขั้วผิดขั้ว ผิด ผิด
เอากลับกลับ
กลับด้านดูดิ
เอาเอาต่างคนต่างกลับมันก็กลับไปเจอกันอีก ผมว่าถ่านอันนี้มันไม่มีไฟไ
ไม่ใช่ทางนี้
นี่ไม่มีครับ
หนลองดิ อันไหนกันแน่
นี่ก็ผิดขั้ว
เชื่อมผิดขั้ว
น่า
ไอ้ปาล์มพูดตรงเดชอีห่าไอ้มึงไม่ดูก่อนว่าใครเชื่อมอีไอ้เหี้ยของบ้านกู
อันนี้บวกอันนี้บวกอันนี้บวก
อาจารย์ครับแล้วถ่านเนี่ย มันใช้ได้นานไหม
ปามันพูดตรงเดชอีห่าพูดไม่ดูคนเลยอ่ะ
ประมาณมันมันแล้ว อายุการใช้งานมันนานครับเพราะว่ามันเป็นเป็นเอ่อลิเธียม
ขอเลย
ให้งี้เรา
ไอออน
ทั้งหมดทิ้งหมด
เอานั่นดีกว่า
ไม่ลามพี่เขา
เลยใช่ไหมทิ้งเลย
ไม่ต้องทิ้งครับก็ชาร์จได้
ชาร์จชาร์จยังไงครับแบงค์
ก็ชาร์จเหมือนมือถือเรานี่แหละครับ
ชาร์จมือถือเราอย่างเงี้ย
ก็มาเราถอดไปมือถือไง ใช่ไหมครับคราวนี้ชาร์จถามว่าชาร์จยังไง
พอเวลาเราชาร์จเราก็ขั้วบวกลบ
นี่
ไอ้ตัวนี้ชาร์จใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
มีกาดเกินนักหลายอันหรือไม่เอาโซลาร์เซลล์เราก็ได้เพราะมันสิบสองโวลต์
เอานี่ไปติดอันนี้ไปติด
เหมือนกัน
ใช่ไหม
เหมือนกัน
เอ้ยพูดผิดเอ้ยใช้ใช้โซลาร์เซลล์ไม่ได้
ก็ชาร์จ
บวกลบแล้วก็ชาร์จไปเลย
พูดผิดพูดผิดขอโทษฮะมันไม่สิบสองโวลต์มัน สามจุดเจ็ด เราก็ต้องเอาไอ้ไอ้เนี่ยที่มันมีกาดเกลื่อนของบ้านของเราเนี่ยนะครับตัดสายมาใส่ตามบวกตามลบก็ชาร์จได้แล้ว
ได้เลยใช้ได้ต่อ
จบเรื่องคือพยายามหาที่ทิ้งทิ้งเอามาใช้เกิดประโยชน์นะครับเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้อ่ะ
เป็นตัวแปลง
เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ของมันเนี่ย
หาหาบวกลบ ถ้าบวกลบหาไงฮะ
เอามิเตอร์ครับเนี่ยตอนนี้มันก็ชาร์จอยู่แล้วเนี่ย นะครับบวกลบก็
โอ้อาจารย์มีไฟแล้วเนี่ยชาร์จ
หา หายังไงก็หาใจตัวนี้แหละครับเอามิเตอร์นะวัดเนี่ยครับกับขั้วกับขั้วมันก็เป็นมันก็เป็นติดลบ
ต้องเช็คตัวนี้ใช่ไหม
ต้องตัวแปลงเลยแปลงไฟใช่ไหม
ต้องต้องเช็คตัวแปลงป่ะ
ตัวแปลงก็ไอ้ที่ชาร์จโทรศัพท์เราเนี่ยครับเพราะเราใช้โทรศัพท์อยู่
ไม่ไม่คือต้องใช้ขั้วตรงไหม
ขั้วตรงครับ
ตรงตรงดิ
ต้องต้องเช็คตัวนี้
ครับเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยจะคือบวกคู่นี้
อันอันนี้อันนี้ทราบแล้วครับ
คู่นี้ส่วนมากจะเป็นบวก
คือ คือ มันแล้วแต่ว่าของของที่บ้านมันจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปเจอสายกลมก็งง
ใช่
เช็คเหมือนกันก็คือพอวัดปุ๊บกลับขั้วก็ลบก็เป็นกลับขั้วนะฮะถ้านั่งค่าขึ้นปกติ
เราก็ดู
น้ำน้ำครับ
แล้วนี่หมายความ
คอมครับคอมครับ
เด็กเขายังไม่ทงไม่เป็น
ลำบากเสียวกันนะ
เห็นไหมครับ นี่นะ พองัดเสร็จปุ๊บไอโซล่าของเราเนี่ยแหละครับสิบสองโวลต์ขนานเข้าไปเลยครับตามบวกตามลบ ท่านก็ชาร์จเข้าไปเถอะ หรือไม่งั้นวันหลังก็หาไอ้ช็อกเก็ตตุกนี่มาแล้วก็มาทำหมุนสไลด์ปั๊บเข้าไปก็ใช้ได้แล้วครับ เหมือนกันกลางวันระหว่างรอนั่นบกก็ชาร์จไป
อาจารย์แล้วถ่านก้อนธรรมดาชาร์จได้ปะ
จานจาน
ถ่านธรรมดาชาร์จไม่ได้ครับต้องเป็นถ่านที่ชาร์จได้ครับ
จานครับทานน้ำครับ
ครับคุยได้ทั้งวันเลยครับน้ำผมว่า
เดี๋ยวผมไม่รักนะ
เนี่ยอาจารย์สีแดงอยู่เนี่ยเมื่อกี้อาจารย์
อ๋อเพิ่งมาครับครับ อ้าวจริงๆมันก็เป็นเรื่องพื้นฐานง่ายๆครับเพียงแต่ว่าประยุกต์มาใช้มันได้เท่านั้นเอง
รอบบ่ายล้างแบตป่ะครับ
ไอ้เช้า
ต้มน้ำไม่ยังครับเนี่ย
มึงอะไรย่าง
อ่าถ้าต้มแล้วเดี๋ยวได้เลยครับ
มึงมาถามกูนี่
ครับกูบ้างเนี่ย
เอาไม่มึงเหรอเรื่องนี้ไม่ยากเพื่อนรัก
ไอตัวนี้ซื้อแพงไหมครับ สองสามร้อยเองครับ
อันอันมั่ง
สามร้อยกว่าบาท
อันเดียวเดียวว่า
ไอ้อันเรียมๆเขาไม่ให้มึงหรอกเขาบอกว่าเขาเกลียด
อ่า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 แจกกันคนละอันอ้าว
เขาเกลียดหน้ามึงนี่ไงก็มึงกูให้มึงไงกูทำให้มึง
แจกได้คนละอันครับ
อันเดียว อันอันเดียว
ถ้าเหลี่ยมๆแจก
แจก แอล อี ดี นะครับแจก
แอล อี ดี
อันเดียวเดียวครับ
แต่แอล อี ดี นี่ต้องเอาไปใช้ประเภทสามโวลต์นะครับ
อาจารย์ขากลางนี่คือขาเคเหรอ
ขากลางไส้เลื่อนครับ
เอา
อันเดียวเดียวว่าครับ
ขากลางเป็นลบครับ อ๋ออันนี้ไดโอดนะอันนี้ไดโอดเดี๋ยวจะปิดอ่า นี่ครับอ่าแตกคนละตัวเป็นสองตัวแล้วคือเป็นตัวนึง
โอ้อาจารย์เดี๋ยวก่อนก่อนก่อนเอาให้ย่ามก่อนเดี๋ยวย่ามมันหมด
ซ้อมใช้ที่ร้านเลยเห็นอยากใช้มากเลยเนี่ย ผมมาเราหน้าผมให้เลยนะแผ่นดีๆที่ยังไม่แตกที่แตกน้อยๆนะเดี๋ยวมาให้ แต่ว่าต้องซ่อมให้เป็นเองวันนี้ก่อนนะครับซ่อมแผ่นที่เรามีเหลืออยู่เนี่ย แล้วรอบหน้าเอามาแล้วเดี๋ยวจะเอาไปให้ต่อระบบหกแผ่นต่อไฟหลอดตะเกียบเปิดไฟหน้าร้านได้นะฮะเวลา ยังไงก็ รอบหน้ามาเลยจะเอาแผ่นมาให้เลยนะครับเอาเอาบ้านเอาร้านจ่าช้างเป็นศูนย์ศูนย์โชว์ด้วย นะแล้วเราก็ไปแล้วเราก็ถือสิทธิ์ว่าขอไปกินหนึ่งปี นะเอามาให้หกแผ่นแต่ขอไปกินหนึ่งปีนะครับ <laughs> มาทีไรขอไปกินได้ตลอด <laughs> ใช่ไหม ก็คือมาทำให้เห็นแล้วใครอยากดูก็ไปดูเพราะดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าเราอาจจะมาสอนนักเรียนลูกลูกชาก็เรียนอยู่ที่นี่ใช่ไหม จบแล้ว อ๋อ ก็คือเราจะฝึกรอบหน้านี้จะ